ตอนนี้ผมมาเปิดร้านอยู่ถนนคนเดินสวนราชาแล้ว กลับมาใช้หนี้ร้านพัฒนาศึกษา มาถึงร้านปิดอีก <laughs> โอเค วาดรูปสักพัก เดี๋ยวจะวาดดอกกุหลาบให้ตัวเล็กอีกดอกหนึ่ง แล้วก็กลับเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูดอกกุหลาบกัน ใครจะสั่งงาน ใครจะเรียนโทรมานะครับ เนี่ยครับ หรือใครอยากบูชาเกจิ แต่ละองค์ก็บูชาได้ตรงนี้เป็นของแท้แผ่นละห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดบูชาใน Lazada Shopee แผ่นละร้อยกว่าบาท ครับผม ทำเป็นโปสการ์ดให้บูชาไว้นะ มีสองขนาดนะ เอ สี่ กับ เอ สาม นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูงานกัน ดอกกุหลาบ ขอบคุณ ถนนคนเดินสวนราชาที่ให้วาดรูปครับ โอเคครับขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลย ตอนนี้ได้กลีบดอกกุหลาบมาหน่อยแล้วครับ จะเสร็จไหมนี่เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ดอกนี้ปุ๊บก็กลับเลย โอเคครับ ชอบใจยังไงจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ โอ้โหหลวงพ่อรู้จักหลวงพ่อไหมคะเนี่ย โอเคครับ โอ้ยจะมาใช้หนี้คุณยายซะหน่อย คุณยายหนี ปิดร้านหนีไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูดอกกุหลาบกัน ดอกกุหลาบจะเสร็จแล้ว เตรียมตัวมูฟกลับ เออคุณน้าสั่งงานได้นะครับ ยังไงถ่ายรูปหลวงพ่อไปบูชาได้เลยครับ ไม่ห่วงห้ามครับ ไงเดี๋ยวมาดูดอกกุหลาบกันนะ ครับ สั่งงานได้ครับ ใครจะเรียนสั่งงาน ดอกกุหลาบจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็มูฟกลับบ้าน โอ้ ครับผม เด็กอยู่ตามท่ามกลางดอกกุหลาบ <laughs> เราคนเดินลพบุรี คนเต็มเลยอะตอนนี้ นะครับ จะเรียนสั่งงานทุกวันนะครับ เกจิทุกองค์ถ่ายรูปได้นะครับ อยากบูชาถูกบูชาใน Lazada Shopee นะครับ ร้านครูโน๊ตลพบุรีครับ ครับ ว่าต่อแล้ว ว่าจะกลับสักทุ่มหนึ่งไงกลัวรถหมด เด็กกับดอกกุหลาบ โอเคครับ ถนนคนเดินลพบุรีครับ ของขายเต็มเลย <laughs> โอ๊ยโทรศัพท์ผมจะร่วง เขาครับ ขอบคุณพี่ชายที่ให้วาดรูปลูกสาวเกือบกลับไปแล้ว <laughs> มาจำมาให้ครึ่งหนึ่งครับอาทิตย์หน้าคอยงานได้เลยครับ โอเคผมบอกเลยผงคาร์บอนเป็นงานชิ้นแรกของผมลูกค้าคนแรกของผมเลยนะครับจะว่าให้ดีครับ ก็ผงคาร์บอนก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะไม่มีเส้นดินสอครับ จะเนียนอย่างเงี้ย <laughs> ไอตัวเล็กหางานให้แล้ว โอเคครับเดี๋ยววาดดอกกุหลาบเสร็จผมก็กลับแล้วขอบคุณพี่ชายที่ให้งานครับเออคุณพ่อสวัสดีครับเฮงๆครับ เฮงๆครับพ่อค้าแม่ค้าถนนคนเดินเฮงๆทุกคนเลยครับ โอ้คนเดินเต็มเลยครับไงมาเดินนะอากาศดีมากเลย โอเคครับวาดดอกกุหลาบต่อแล้ว ว่าจะกลับสักทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มครึ่งดีนี่ พออยู่แล้วก็จะยาวแล้วนะผมเนี่ยแบบวาดวาดรูปโอเคครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไว้เกจิทุกองค์คุ้มครองเลยถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปบูชาได้เลย ถ่ายรูปได้เลยจากบูชาถูกบูชาใน Lazada Shopee ร้านครูโน๊ตลพบุรีนะครับวาดต่อแล้ว ขอวาดยังไงถ่ายรูปไปบูชาได้ครับ ไงผมขอวาดแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ผมกลัวตกรถครับ ยังไงคือ สั่งงานยังไงโทรมานะครับจะเรียนจะสั่งงานโทรมานะครับ ไว้เกจิทุกองค์คุ้มครองเลยยังไงถ่ายรูปเกจิไปบูชานะครับ ขอกลับแล้วครับ <laughs> ได้ดอกกุหลาบแค่นี้ครับเดี๋ยวไปใส่ใบทีหลังไม่ไม่ใส่ใบอย่าใส่เป็นดอกเป็นพุ่มไปดีกว่าได้ดูเยอะโอเคครับขอบคุณ ถนนคนเดินสวนราชาลพบุรีครับอากาศดีมากเลย อยากอยู่ต่อแต่ยังไม่รถกลับนี่แล้วพี่ผมไม่ค่อยได้มา โอเคครับไปแล้ว